วันนี้พามาร้านเมืองพิษโลกนะคะ อยู่ตรงข้ามอบตสมอแขนะคะ อันนี้ร้านเขาก็จะเป็นร้านสีขาวนะคะ ชั้นเดียวดูสะอาดตาแล้วก็ดูโล่งกว้างขวางนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ วันนี้เรามาสั่งเลยนะคะ หมูจุ่มศรีนคร ไม่ได้อยู่ที่สุโขทัยหรือนครสวรรค์นะคะ อยู่ที่พิษณุโลก ร้านนี้ก็นำมาขายนะคะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สของเขานะคะ ก็ค่อนข้างร้อนแรงนะคะ แป๊บเดียวได้กินอ่า อันนี้หมูจุ่มนะคะ แล้วก็ไปจุ่ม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 นะคะ ยกขึ้นมายังไม่สุกนะคะ ก็จุ่มขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันสุกแล้วค่อยมารับประทานกันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ แต่ว่ารสชาติจะค่อนข้างหวานทั้งสองอย่างนะคะ นี่เราก็เอามาต้มกันเลย นอกจากนี้นะคะ ที่ร้านก็ยังมีของอร่อยมากมาย อย่างเช่นมาม่าฟ้าธานีไก่ย่างพุเตยหรือเป็นลูกชิ้นนครสวรรค์นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองมาทานกันได้ อันนี้เราก็สั่งปอเปี๊ยะมาทานด้วยนะคะ ก็อร่อยมากเหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ ลองมาทานได้นะคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ